โตโยต้ารายงานยอดขายรถยนต์ในไทย ประจำเดือนกันยายน 2568 ซึ่งในกลุ่มกระบะดัดแปลง PPV มีการขยับอันดับเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ โมเดลหน้าใหม่พุ่งทะยานเบอร์หนึ่งในตลาด ในขณะที่ Isuzu MU-X ยอดขายไปแข่งกับ Ford Everest แล้วนะครับ สำหรับการขายในเดือนดังกล่าว รวมทุกค่ายอยู่ที่ 3,250 คัน มีการเติบโตมากขึ้นจากปีก่อน 32% โดยโมเดลที่มีการขายสูงสุดในเดือนดังกล่าว กลับมาเป็นแท้งอีกครั้ง คาดเป็นยอดจากการส่งมอบแท้ง 500 ดีเซลมากขึ้น บวกกับแท้ง 300 ที่ยังคงอยู่ในกระแส ทำให้มียอดขาย 1,016 คัน มีส่วนแบ่งในตลาด 31.3% Toyota Fortuner หล่นลงอันดับ 2 กับตัวเลข 914 คัน ยังคงทำยอดได้ในช่วง 1,000 คันบวกลบอยู่นะครับ ซึ่งการขายโตขึ้นจากปีก่อน 14.5% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 28.1% อันดับ 3 ยังคงเป็นทางด้าน Isuzu MU-X แต่ตัวเลขเหลือเพียง 659 คัน ติดลบจากปีก่อน 30.6% กับส่วนแบ่งในตลาด 20.3% อันดับ 4 คือ Ford Everest 524 คัน ห่างจาก Isuzu ประมาณ 100 คันเท่านั้น ซึ่งติดลบจากปีก่อน 8.7% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 16.1% ทางด้านอันดับ 5 คือ Mitsubishi Pajero Sport จำนวน 136 คัน เพิ่มขึ้นมากถึง 40.2% จากปีที่แล้ว พร้อมส่วนแบ่งตลาด 4.2% และอันดับ 6 Nissan Terra เดือนนี้มียอดขายเพียง 1 คันเท่านั้น ลดลงถึง 97.8% ทางด้านการขายสะสมตลอดปี คือมกราคมถึงกันยายน หรือในช่วง 9 เดือนแรก มียอดขายทั้งหมด 31,360 คัน เพิ่มขึ้น 16.4% จากปีที่ผ่านมา แม้ว่าตลาดจะมีการขยับอันดับกันไปมาตลอด แต่ยืนหนึ่งยังคงเป็น Toyota Fortuner สามารถทำยอดขายทะลุหลักหมื่นคันได้แล้วนะครับ อยู่ที่ 14,776 คัน หรือเติบโตมากถึง 9.9% จากปีก่อน และมีส่วนแบ่งในตลาด 33.4% คาดปีนี้ครองเจ้าตลาดเบอร์หนึ่งได้อีกสมัย อันดับ 2 คือ Isuzu MU-X 8,542 คัน ลดลง 7.1% มีส่วนแบ่งในตลาด 27.2% และตามหลัง Toyota เกือบ 2,000 คัน จับตาว่าจะซ้ำรอยปีที่แล้วได้หรือไม่ ที่สามารถเร่งยอดขายเท่ากันกับ Fortuner ในที่สุด ด้านอันดับ 3 คือ GMW Tank ยอดขายขยับขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะครับ อยู่ที่ 5,462 คัน แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 17.4% ตามหลัง Isuzu 3,080 คัน การที่ได้แท้ง 500 ดีเซลเข้ามาเสริมทัพ ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งในด้านยอดขายมากขึ้น แม้แท้ง 300 จะยังเป็นตัวหลักในด้านยอดขายก็ตาม แต่ยอดยังห่างอันดับ 2 พอสมควรนะครับ อันดับ 4 Ford Everest 5,336 คัน ติดลบ 13.1% มีส่วนแบ่งในตลาด 17%และตามหลังแท้ง 126 คัน อันดับ 5 คือ Mitsubishi Pajero Sport ทำได้ 1,249 คัน ติดลบ 28.8% แชร์ส่วนแบ่ง 4% ตามหลัง Ford 4,087 คัน สำหรับโฉมใหม่จับตาในช่วงปีหน้านะครับ และสุดท้ายกับอันดับ 6 Nissan Terra ทำได้ 295 คัน ลดลง 8.7% จากปีก่อน มีส่วนแบ่ง 0.9% หรือตามหลัง Mitsubishi อยู่ที่ 954 คัน และนี่คือรายงานยอดขายรถยนต์ PPV ทุกคนคิดอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ